วิธีกู้คืนรูปภาพ วีดีโอ หรือโพสต์ต่างๆ ในแอป Facebook จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่นเราลบโพสต์ แตะที่ไอคอนจุดสามจุดแนวนอน แตะที่ย้ายไปที่ถังขยะ ซึ่งรายการจะถูกลบหลัง สามสิบ วันนะครับ ต่อไป แตะที่ย้าย ขั้นตอนวิธีกู้คืน แตะที่รูปโปรไฟล์ Facebook ของเรา ต่อไปให้เราแตะที่ปุ่มจุดสามจุดแนวนอน แตะที่คลังลักษณะไอคอนเหมือนกล่องนะครับ ต่อไปแตะที่ไอคอนถังขยะ ถ้าต้องการกู้คืน แตะที่ปุ่มจุดสามจุดแนวนอน ต่อไปแตะที่กู้คืนไปที่ จะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ให้เราแตะกู้คืน กู้คืนสำเร็จจะกลับไปที่ต้นทางนะครับ เช่นในตัวอย่างโพสต์ก็สามารถกู้คืนกลับมาเรียบร้อยนะครับ